ขายอะไหล่มือสองนะครับ มอเตอร์ไซค์ มีโอ ฟีโน่ นูโวครับ ต้องการชิ้นไหนก็ ทักถามเข้ามาได้ครับ อยู่อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ครับ เบอร์โทร 0883575300 ครับ สนใจชิ้นไหน สอบถามเข้ามาได้ครับ มีเล่มก็มีครับ หรือแยกอะไหล่ทุกชิ้นครับ